วาย
ใช่ครับปนปน
ใช่เอาสักห้าสิบใบครับ
ได้ครับตอนตีนี้สักสี่แสนห้าจ่ายก่อนได้ไหม
ได้ครับเลขอะไรครับ
ยูสิบเก้า วี เอส แก๊งสามสิบกว่า
โอ้ย
วาย
เย็ดไดมอนด์
เรื่องอะไรเพื่อนเรื่องอะไรเรื่องเรื่องอะไรตอบก่อน
น่าจะเรื่องปล้นมั้งเพราะไอ้น้องมัน
แต่เราไม่เราพร้อมใช่ป่ะถ้าพร้อมก็บอกเลยว่าอยากอยากเล่นอะไรก็เลือกเลยให้เขาเลือก
เลยเออ
ไม่ต้องรอหลุยมึงก็บอกว่าเออใช่ผมปล้นจบ
เออบอกเลย
ก็บอกไปเลยว่าเออมึงมึงพูดไปเลยถ้ามึงอยากเล่นถ้ามึงอยากเล่นก็ก็บอกไปเลย
ได้ได้ได้
เพราะถ้าเราไม่กลัวอะไรก็มึงเลือกมาเลยว่าจะเล่นไอเหี้ยอะไรมั่งหรือหรือยังไงอะไรยังไง
แล้วกูก็ผิดจอไว้
ว่าไงคะ
ว่าไงเพื่อน
มา
เลยไหมครับ
เขาเขาบอกว่าเขาจะ
พูดเลยเนาะ
ที่เราไป
มีอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้น
เขาเขาห้าสิบใบ
เอ่อก็คือไม่เย็นที่ที่น้องพี่
อ่าใช่ครับปนปนปนใช่ครับ
ใช่ ก็เลยก็วันนี้ก็ซัดซัดซัดสักหน่อยดีกว่า
ได้ครับกี่ใบดี
โอเคครับเอาสักห้าสิบใบครับ
ได้ครับตามนั้นเลย
โอเคครับหลังไอ้นี่เนาะหลังรีนี้เนาะ
อ่าขอเรื่องเวลาขอปรึกษาก่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ขอไม่เกินสิบนาที
ได้ได้ครับได้ครับพี่ต๊อด
เอ๊ะฮัลโหลคุยกันง่ายนะครับเนี่ย
มันรวดเร็วทันใจพี่
คุยง่าย
ไม่มันมันคุยกันได้แต่คนเราพอหรือเปล่าไอ้ต๊อดไอ้เหี้ยเราดูดี
ไม่ไม่คนคนไม่พร้อมเดี๋ยวมีใครใครไม่พร้อมเดี๋ยวมีอีกคนนึงเอาทาโก้มาก่อนได้คนนึงมีใครไม่พร้อมอีกปะมันกี่คนนะที่จะไม่เข้า
ถ้าถ้าเล่นหลังรีมันพร้อมอยู่แล้วพี่
พร้อมทุกคน
ไม่ใช่คนที่ลาไม่ใช่หมายถึงคนที่ขาดลา
ไม่ไม่ไม่จริงๆอะตรงเนี้ยเราจะบอกก่อนว่าสภาเขาไม่สามารถตัดสินอะไรได้นะเพราะเขาเขาต้องตามไดมอนด์เฮดนะเพราะว่า
ใช่ใช่เราไปปล้น
ใช่ใช่ไม่
เราควรจะเรียกตามมาคุย
อืม
ง่ายๆเลยถ้าเราอยากเอาตามเวลานะ
ไม่ถ้าถ้าเราไม่พร้อมหลังลีเนี่ยก็มันเรามันถ้าเขาจะ
มันคุยกัน
ของมาพร้อมหมดเลยเหลือแค่คน
ไม่คนอ่ะ
คนพร้อมหรือเปล่า
คนคนที่ขาดอ่ะ
เอางี้ถึงสามแปดไหม
มีทาโก้มีทาโก้กับบัตรละเอียดรอสับได้อยู่สองคน
ไม่แล้วคนขาดจะมาได้เหรอเขือ
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้นี่ไอ้ตรงโลสับอะไม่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 ติด
ไม่มาเรียกคนเขา
ผัดไทยเล่นได้ถึงกี่ทุ่มน้อง
เออพรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนครับหยุด
เฮ้ย
หยุดไวเลยนะ
หยุดจัดเลยเหรอ
สามแปดเหรอ
น่าจะพอเพราะว่าวันวันนี้ลาแค่แค่อันนี้หรือเปล่าวะใช่
ไอไอฟิล์มไอฟิล์มผมตามได้อยู่ไอฟิล์มอ่ะ
อ๋อแต่เขาแต่เขาลาไปหลายวันแล้วนะมันมันกี่วันนะตอนนี้กดกี่วันเอาออกแข่งได้สามวันถูกปะ
เจ็ดวัน
ฮะสามวันนี่
เจ็ดวันไม่เข้าเมือง
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าเอาเอาออกแก๊งหมายถึงอะไรนะ
ก็สับไงเขาไม่อยู่สามวันไม่อยู่ทั้งวันนี้วันพรุ่งนี้
พี่ขอขอเข้านะพี่
ก็ให้เขาพัก
แจ็คกี้ไงแจ็คกี้เพื่อน
ก็ ก็สับได้ไง
มันเจ็ดวัน
ไอแจ็คก็อยู่อีกคน
ไอ้แจ็คอยากเล่นพี่ไอ้แจ็ค
ไอเมบีก็อยู่ครับไอเมบีก็อยู่
ถ้าจะเล่นอ่ะคนน่าจะครบได้ทำให้คนครบได้อยู่แล้วแต่ว่าพี่จะเอายังไง
มันมันครบยังไงล่ะน้องแล้วจะเอามาสับยังไง
เดี๋ยวไปเตรียม
มันขาดแค่
ไม่มัน
คนเดียว
มันสับได้เลย
เดี๋ยวรอดูคน
มันถ้ามี story อ่ะมันสับได้เลยถึงตัวไม่อยู่อ่ะ
อ๋อโอเค
ลองไปถามก่อนไหมไม่ใช่มาคิดคิดกันเองนะ
ได้ได้เลยนะคนคนครบเพื่อน
ลองถามดูก่อน
ถามใคร
ลองถามถามพี่มืดถามสภาเนี่ย
ถามว่า
บอกว่าเนี่ยเขื่อนเรียกมาดิ
มันมันไม่มันต้องมาตัวไอ้นี่ต้องมาด้วยนี่พี่มันต้อง
บอกแล้วอย่าเพิ่งคิดกันไปไปไม่มั่วเดี๋ยวไปคิดกันแล้วเขาถ้าเขาไม่ให้สับเดี๋ยวเดี๋ยวไปด่ากันเขาอีกถามก่อนเดี๋ยวเพิ่งคิดกันเอง
ผัดไทยถวายตัว
เขาบอกว่าต้องเข้าเมืองมาสลับ
ก็บอกแล้วบอกอย่าคิดกันเอง
หานะครับพี่หานะครับ
เอ้ามันไม่ใช่ตัวไม่อยู่ก็ได้
เอามึงเอาชัวร์ๆแล้วมึงบอกแล้วกันไอ้มึงเอายังไงก็มึงบอกแล้วกันพี่ตามน้องๆอ่ะ
อืมเราขาดกี่คนวะทั้งหมดอะที่ไม่อยู่อะ
มีพี่ฮันคนหนึ่งครับ
ถ้าฮันก็เป็นสามเก้าคน
งั้นก็ไหว
ไหวไหวไหว
ที่เหลือเขาอยู่ครับ แต่ว่าลา
ที่เหลืออยู่หมด
เฉยลา airdrop เฉยๆครับ
ตีกับใครครับพี่ตีกับใครครับ
เข้ามาหมดทุกคนนะ
อ่าซอเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังคือหลุยอะปล้นโดนไดมอนเฮด
พี่มองว่าเดี๋ยวเออพี่มองว่าหลังไอ้หลัง airdrop สามทุ่มอ่ะคนต้องครบอ่ะเราคุยอีกที
ต้องถ้าจะตามก็ต้องทำตั้งแต่ตอนนี้ต้องเคลียร์ตั้งแต่
เพื่อนเพื่อนมึงฟังนะต้องต้องต้องไปตกลง story เลย เราจะได้รู้ว่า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 
จะเล่นจะเล่นเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่
อ่าใช่
เราเราเราอยากเล่นตอนไหนหลัง
จะได้ไปเตรียม
หลังรีได้ไหม
เรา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 เลือกไม่ได้มึงมึงอ่ะต้องคุยกับ
จะเอาหลังรีเลยไหมหรือว่ายังไง
ไปเพื่อนไม่คุยที่งั้นอ่ะบอกว่าหลังรีไหม
เขาจะเล่นหลังรีอยู่แล้วนี่
เออ
วายฮิโรชิมาต่อเลยเหรอ
ครับผม
ตั้มตั้มจะเล่นเวลาไหนนะ
ก็หลังรีครับสี่ทุ่มครึ่ง
อืมได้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 ครับตั้มได้หลังรีสี่ทุ่มครึ่ง
โอเคครับ
ห้าสิบใบ
โอเคครับ
เพื่อนเพื่อนขอสักสี่สิบลองลองขอก่อนสี่สิบ
ก็คืออันนี้
สี่สิบได้ไหมสี่สิบได้ไหมน้อง
โอ้ยน้อยไปป่ะพี่สี่สิบ
เมื่อกี้หลุยมันไส้เลยก็ห้าสิบเลยที่ครึ่งกลาง
ก็ได้
นิดนิดหน่อยหน่อย
เอ่อตั้มครับยินดีให้แก้ครับ
หลุย
หลุย
อ่ะก่อนก่อนก่อนตีนี้สักสี่แสนห้าจ่ายก่อนได้ไหม
ได้ครับเลขอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เลยครับ
อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าครับ
อันนี้ค่าอะไรเพื่อนนี้ค่าอะไร
เดิมพัน
ได้เลขอะไรนะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าครับ
นี่ครับ
โอเคก็
อยากได้มาล่วงเอาคืนนะ
สรุปว่าเราเราตกลงกัน
ละ
กันเองทุกอย่างเนาะก็เป็นห้าสิบใบหลังรีเนาะ
ครับ
ใช่ครับใช่
โอเคครับก็ไม่มีอะไรไม่ไม่น่ามีอะไรติดกันเนาะตรงนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยว SMD รวมบ้านเลย
ไป
โอเคครับ
ผมครับ
แทงสภาครับ
ฮัลโหลป้ารับป่ะป้าเอาไหม
แล้วตามเนี้ย
นี่เพื่อนนิกนิกไป
พอจะเป็นน้องชายได้ไหมครับพี่หมาลี
ก็ตอนเล่น story ก็อย่าลืมเช็คตัว bug เช็คอะไรกันด้วย
ได้ครับหนึ่งร้อยก็ได้
ตัว bug เช็ค
ได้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 
รถรถไม่มี bug
ก็ไม่อยากให้มีตัว bug นะ
แต่ช่วงนี้ไม่เห็นรถ bug เลยนะครับรถรถไม่มี bug แล้วครับพี่
โอเคครับ
ประเทศดีครับประเทศดี
โอ้ยยังไงก็เช็คเช็คตัว bug ด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นกันให้
ลองเปิดกระชาดูก่อนว่าได้อะไรบ้าง นี่ผมเติมมา สองหมื่น อืมเราดูฮิโรชิกันเดี๋ยวค่อยไป คนคนดูว่าเปิดทีเท่าไหร่ ขนขนลุกขนลุกอะไรครับ เติมไม่ได้สองหมื่นครบแล้ว ไอ้ภูมิยังอยู่ครับภูมิยังอยู่ภูมิก็อยู่ครับภูมิไม่ได้ออก ไหวครับยังไงก็ไหว ลองดูอะ เปิดทีเท่าไหร่ ทีละร้อยแล้วกันขอทีละร้อยแล้วกันเนาะ ขอทีละร้อยแล้วกัน อุ้ยโอ้ยอย่างละหนึ่งออกปั๊บเปลี่ยนสถานที่
ฟังไม่ได้เหรอครับเนี่ย
แต่แหละโอ้ผมโดนโดนด่าแบบใส่หน้าเลยว่าเลือน
เออเพื่อนฮิโรชิต่อมา
เลือน
ฟังฟังฟัง
อันนี้ในไหน
ในนี้เลยนะพี่
เพื่อนมาตรงนี้
คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใน airdrop
อ่าไม่ใช่ในคือคือจะบอกอย่างนี้นะถ้าถ้าเป็นตรงถ้าไม่ใช่ส่วนของกิจกรรม
คุยหน้าบ้านเลยครับเหมือนคุยหน้าบ้านป่ะ
คุยหน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลย
โอเค
แบบว่าเราเรากับเขาเลยอ่ะ
โอเคไม่ใช่ส่วนของกิจกรรมหรือ airdrop ที่เราเคยคุยก็จะ เราจะ
อุ้ย
เราจะถามเขาแหละ
อันแล้ว
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเขามาเดี๋ยวผมพูดรายละเอียดให้ฟังทีเดียว
ลองปรับ rate นี้แกดู
บอกแล้วพี่มือว่าให้ตามเขาไว้ก่อนเขามาช้าเนี่ยพี่ไหม
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เอ้ย
ได้ครับได้
หวานเจี๊ยบ เอ้ย
พี่ต๊อดพี่ต๊อด
ว่าไงน้อง
เนี่ยพี่มั่นใจไหมเนี่ยผมผมจะลงพี่เลยไฟแรกมั่นใจไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ใช่
เพราะเอาเงินแก๊งที่มีลงให้หมดเลยใครรับ
พี่รับไปครับ
แล้วผมลงสุดเหมือนกันนะพี่ต๊อดมีกี่บาทผมลงหมดเลย
หมดเลยนะ
ฮะ
ก็
สวนไปเลยครับสวนไปเลย
แก๊งสภาเปิดรับไหมครับ
แก๊งยูสิบเก้าถึงถึงยี่ยี่สิบหกอ่ะ วี เอส แก๊งสามสิบกว่า
โอ้ย
มันแก๊งเขาสามสิบกว่าแล้วพี่
ใช่ มีแต่คนเฒ่าฝีมือเฒ่า
เอ้ยที่ไม่ใช่พี่ต๊อกกับเชียงหมัดรวมบ้านนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ทำให้พวกกูเป็น SMD ในวันนี้เว้ย SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกกูทำ SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์ ทำให้เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตทั้งนั้นแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ไม่ SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่